สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวทองกามาอยู่หน้าห้าง สยามพารากอนนะท่านผู้ชมความชมเบิ่งบรรยากาศ นักท่องเที่ยวอยู่หน้าห้างนะท่านผู้ชมโอ้โห เบิ่งนักท่องเที่ยวเต็มเขาเจ้ามานั่ง พักผ่อนผ่อนคลายนะท่านผู้ชมนี่ ป๊อดนี่มาเบิ่งด้านนี้ท่านผู้ชมโอ้โห นักท่องเที่ยว เขาเจ้าหลั่งไหลกันมาแต่ทางไหนท่านผู้ชมเบิดบ่เคยพ้อบ่เคยเห็น โอ้โธ่คน ด้านบนกับ BTS ท่านผู้ชม ก่อน ทางไปทางมาท่านผู้ชมไปชวนกันไปกด มาสองลำ เคียงกันเลยท่านผู้ชมคนนะ โอ้โห คน เบิ่งนักท่องเที่ยวท่านผู้ชมเลย มีทั้งคนเข้ามีทั้งคนออกท่านผู้ชมเลยป๊อโถพิลึกพิโลเอาแท้เอาว่าโพดโพกระเดียกกระดอเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาท่านผู้ชมมา เลาะๆรอบๆย่านนี่ก่อนเนาะท่านผู้ชม ป๊าโถ พุ่นนะ เดี๋ยว บ่าวทองก็สิ กลับมาด้านนี้ก่อนนะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมมาเบิ่งด้านนี้ก่อน โอ้โห นี่ท่านผู้ชมเอ้ยส่วนด้านนี้นะก็สิ มุ่งหน้าไปทาง สยามสแควร์วันนะท่านผู้ชมมองนี่ก็จะเป็นมองที่เขาเจ้าซื้อตั๋ว ป๊าโถ ด้านในสุรมุนกันเลยท่านผู้ชมเลย คุณนะ ป๊าโถ คุณนะ โอ้โห
โค้ดตรงนี้ไปเลย
คุณนะท่านผู้ชม
หยุดยกเลิกบอกให้นี้เลยตัวเองลงโค้ดให้หน่อยเร็ว ลงรูปให้หน่อย ไม่เอารูปที่เขาที่สุดยอดไปเลย
ป๊า
แล้วก็โพสต์เอาโพสต์เฟซบุ๊ก
โถ แต่ละห้างท่านผู้ชมเต็มหมดเลย
หลักฐานตรงนี้ เออ
คุณนะ
ลงไม่ใช่ มันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะ รูป
ไปมุ่งหน้าไปทางสยามสแควร์นะท่านผู้ชม ปา โธ่ ปา ท่านผู้ชมตอนนี้บ่ต้องกาลงมาฮอด หน้าห้างสยามสแควร์นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมไป เบิ่งบรรยากาศอยู่ย่านนี้
ได้เป็นออกนะคะ
ปาโธ่
ย้ายมุมย้ายมุมย้ายมุม เอออ่ะ โอเคหมุนให้คำว่า Secret อยู่ด้านข้างลำตัว เราลอง ลุ้นกันไปลุ้นกันไป
โปนท่านผู้ชมไป โอ้สวยงามอลังการมากๆย่านนี้ท่านผู้ชมไป คนน่ะ ปาโธ่
นะคะทำเป็นสายรัดแขนนะคะเป็นกำไล ห้อยติดกระเป๋าได้
โอ้โหท่านผู้ชมเลย เพราะว่าเขาเจ้าก็เริ่มจะทยอยกันมานะท่านผู้ชมนี่ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มนักเรียน มาเตรียมเวทีแล้วท่านผู้ชมเลยเพื่อจะร้องเพลง นี่ท่านผู้ชม ปาโธ่ ท่านผู้ชมเลย ปาโธ่ เบิ่งบรรยากาศอย่างนี้ท่านผู้ชมโอ้โธ่ สวยงามมาก โหนตามผู้ชมไป โอ้โห โหน ไปตามชมเดี๋ยวไปท่องสีเดินไปทางนี้นะท่านผู้ชม ພຸ້ນນະ ປາດโธ่ มา คราวนี้ต่อท่านผู้ชม คราวนี้ต่อ อยู่ด้านใน เย็นฉ่ำเลยท่านผู้ชม ພຸ້ນນະ เดินด้านนี้ต่อ จักสิไปทางใดดีท่านผู้ชม ออกมาทะลุนี้ท่านผู้ชมเอ้ย ปาดโธ่ เข้ามาด้านในเย็นฉ่ำเลยท่านผู้ชม ลองเบิ่งทางนี้ มันสิทะลุฮอดไสท่านผู้ชม ทะลุไส เบิ่งดีๆ เบิ่งท่านผู้ชม มันคือหยังท่านผู้ชม คืออะไรเอ่ย สวยงามมาก ออกมาทะลุนี้เสยท่านผู้ชมเอ๋ย โอ้ อยู่นี่ก็จะเป็นช็อป ทะลุถนนสุขุมวิทท่านผู้ชม ไปเดินทางนี้ต่อ ท่านผู้ชม ป๊าดโธ่
ช็อปครบ 300 บาทหรือยังคะช็อปครบ 300 บาท รับสิทธิ์แลกซื้อลด 50% นะคะ Have you buy product for 300
พิลึกท่านผู้ชม อยู่ย่านนี้ อึกทึกครึกโครม ป๊าดโธ่ เนาะ อยู่ด้านหน้ามีหยังเนาะท่านผู้ชมเอ้ย ทำไม คือหลายแท้ ป๊าดโธ่ มาย่านนี้ พู้นน่ะ โอ้โห ท่านผู้ชมเอ้ย พู้นน่ะ ป๊าดโธ่ โอ้โห ท่านผู้ชมเอ้ย บ่าวทองก็มาฮอดย่านนี้แหละท่านผู้ชม ตรงข้ามกับสยามพารากอนนะท่านผู้ชม ป๊าดโธ่ โอ้โห เอา ท่านผู้ชมเอ้ย สำหรับคลิปนี้นะ บ่าวทองก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละ มักกะฝากกด Subscribe กดไลค์ กดติดตาม สิ่งที่สำคัญเนาะ บ่กดข้ามโฆษณา เพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้อ ท่านผู้ชมเอ๋ย สำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ